ความรักล่าสุดของหนุ่มฮั่น เดอะสตาร์และจียอนค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นั้นนะคะสำหรับคู่รักคู่นี้ หลายคนคงจะชอบมากๆเลยทีเดียวแล้วค่ะไลฟ์สไตล์ของเขาทั้งคู่เหมาะสมกันจริงๆ กับล่าสุดนี้นะคะ หลังจากที่เจ้าตัวอย่างซอจียอนออกสเต็ปแดนซ์สไตล์น่ารักสดใสบนสะพานบลูคินพร้อมกับแนบแคปชั่นบนอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ ซึ่งงานนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ เจอดราม่าคอมเมนต์ในเชิง body shaming เป็นหลายคนที่เข้ามาทักเกี่ยวกับรูปร่างว่า ทั้งคู่ดูอวบขึ้นให้ระวังหน่อยเพราะกลัวว่าจะอ้วน ซึ่งขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตเข้าไปโพสต์โต้กลับให้ทันทีนะคะว่ายุคนี้เนี่ยเขาเลิกทักกันเรื่องนี้แล้วมั้ง ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่ได้มีการเปิดเผยนั่นเองละค่ะ